เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
เช่นเดียวกับหุ่นดีๆนะคะของน้องใหม่ดาวิกา
อืม โอ้โหบางไปไหน
ไอ้ บางไปไหนนี่ไงพี่เอ
บางจริง
บางจนคนทักแล้วอืมล่าสุดนะคะมีคนทักถูกมองนะคะว่าคลั่งผอมเกินงามไปแล้วหรือเปล่าน้องใหม่เออนะคะหลายคนนะคะเห็นน้องใหม่หุ่นดีแบบนี้คนที่ชื่นชอบก็
อืม ค่ะ
F ก็ชอบส่งไลค์ส่งหัวใจจุ๊บจุ๊บกันไปฉันชอบแบบนี้แบบนี้แต่คนที่เขาแบบว่าอืมมองอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าน้องใหม่น่ะคลั่งผอมไปหรือเปล่าเคย้กินหมูกระทะเหมือนคนธรรมดาเขาบ้างหรือเปล่านี่
อืม โอ เออ
มีถามมาแบบนี้อ่าล่าสุดนะคะก็ดูเหมือนว่าน้องใหม่จะโดนดราม่าเบาๆอยู่เสมอๆเลยเมื่อใส่ชุดนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นชุดที่อวดหน้าท้องที่แบนราบจริงๆโอ
ค่ะ แน่น้มาก
ย โอ้ยแบนจริงแบนจริง
แขนก็เล็กมาก
แขนก็เล็กมากเอวก็เล็กมากหน้าท้องก็เล็กมากแล้วเขาแบบว่ามีมีร่องตรงกลางด้วยอ่ะคือต้องบอกว่าน้องใหม่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะดูแลหุ่นตัวเองแล้วเขาเป็นคนออกกำลังกายนะคุณผู้ชมอันนี้ต้องเข้าใจในฝั่งของคนที่เขาดูแลตัวเองจริงจังนะคะชุดนี้นะคะน้องใหม่ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า
อืม อ่า ค่ะ
ชุดนั้นเป็นชุดที่ตั้งใจใส่มากค่ะอยากสวยให้ทุกคนได้เห็นกันคนชมว่าหน้าท้องแบนราบมากก็ขอบคุณนะคะจริงๆเนี่ยเราก็เขมวนะน้องบอกแน่
อืม
มันเป็นมันจะมีมุมของเราเองที่เราจะรู้ว่าส่วนไหนเราผอมส่วนไหนเราจะเว้า
อ่าเรา เราจะเอียงไหนเราจะเอียงซ้ายเราจะเอียงขวาหรือเราจะยืนกี่องศาที่
ส่วนไหน อ่า ถู ก แล้วเราจะแหมวยังไง
เราจะเออเราจะได้รูปออกมาสวยอื
ใช่อันนี้น้องใหม่เขาก็ออกมาบอกนะคะแล้วก็น้องใหม่ก็พูดเลยนะว่ายอมรับค่ะว่าใช้แอปบ้างเป็นเรื่องปกตินี่นะคะถามว่ามีคนถามมาถามว่ารู้จักหมูกระทะไหมรู้จักค่ะ
ม
น้องใหม่ตอบเลยรู้จักค่ะ
<laughs>
นะคะแต่อาจจะไม่ได้กินเยอะแล้วน้องใหม่ก็ยิ้มเบาๆอ่ายิ้มความสวยของเธอนะคะเรามีการออกกำลังกายนะคะช่วยบ้างนะคะยินดีคนที่เอาเรื่องเราน่ะมาเป็นไอดอลเรื่องของหุ่นคือจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นน่ะที่จะต้องสวยเหมือนใหม่หรอกนะคะเป็นแบบของตัวเองก็สวยแล้วไม่ว่าจะไซส์ไหนอะไรก็มีเสน่ห์อยู่แล้วน้องใหม่กล่าวนะคะ
อ๋อ อืมค่ะ
ส่วนดราม่าคนมองว่าผอมเกินไปอันนี้เราก็ เห็นแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่ผอมมากเกินไปนะเลยอยากจะบอกว่าอย่าเอาใหม่เป็นแบบอย่างทุกแบบคือสวยหมดอืมไม่จำเป็นต้องสวยแบบใหม่นะคะอืม
เอออันนี้ก็ต้องเข้าใจนะบางคนน่ะ
อ๋อ
สุขภาพของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างใหม่เองเขาอาจจะมีระบบเผาผลาญที่ดีก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ อืม แล้วเขาออกกำลังกายร่วมไงพี่เอเขาก็เลยยิ่งผอมแล้วเขาก็เนี่ยรู้จักวิธีการโพสท่ายังไงให้มีเอวให้มีสะโพกให้หน้าท้องเขาแบนแล้วเขาใช้แอปเล็กๆอันนี้เขาออกมายอมรับอยู่แล้วอย่างเราเองเราก็ต้องรู้เนาะคุณผู้ชมนะว่าเราสูงเท่านี้เราเอวใหญ่ไหมเราสะโพกใหญ่ไหมเราหน้าท้องใหญ่ไหมเราก็ต้องหามุมของเราเอง
เออ อืม อืม ใช่และแอปก็ใช้ไปเท่าที่ในโลกใบนี้มีเราก็จะใช้เวลาถ่ายรูปเพียงแค่สองสามวินาทีแต่แต่งภาพนั้น
เราก็ใช้ให้ลืม แต่หนูรู้ว่าพี่เอจะใช้แอปอะไรยืดขา
รัก
ขอโทษค่ะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าตบหัวและลูบหลังนะ
หนูก็ใช้
เออ
ยืดขาบีบสะโพก
มันต้องมี
รัดเอวหน้าท้องแบนคางยาวแขนรีบโอ้โหเยอะแอปอะ
แต่ใดๆนั้นเราต้องดูด้วยนะว่าอย่าให้บ้านเบี้ยว
อย่าให้แบนเบี้ยวอย่าข้างหลังแบนอย่าให้ข้างหลังเว้าเออนะคะส่วนเรื่องของครบรอบสี่ปีกับพี่เต๋อมีคนถามถึงด้วยนะคะก็รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากเลยค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่
<laughs> ค่ะ
happy ใช้ชีวิตปกติกินข้าวด้วยกันเป็นเวลาสี่ปีที่มีความสุขนะคะ
เร็วเนาะ
แต่น่ารักมาสี่ปีแล้วเนาะแป๊บๆเองนะคะน้องใหม่บอกว่าพี่เต๋อเนี่ยน่ารักขึ้นทุกวันน่ารักขึ้นเรื่อยๆค่ะปีนี้ก็มีของขวัญพิเศษมันเป็นของขวัญที่น้องใหม่เนี่ยอยากได้อยู่แล้วนะน้องใหม่ก็อยากได้อะพี่เต๋อพี่เต๋อบอกเออแล้วไงน้องใหม่อยากได้พี่เต๋อก็เลยซื้อให้
อือ อือ อ
อืมน่ารัก
ืม
เป็นสิ่งที่ใหม่อยากได้อยู่แล้วแต่พี่เต๋อเขาจ่ายตังค์ให้นะคะส่วนน้องใหม่นะคะก็ให้ของเล่นที่เขายังไม่มีเชื่อว่าพี่เขาน่าจะชอบค่ะเออ
เออคู่นี้น่ารักเนาะน่ารักจริง
น่ารักอะ น่ารักเนาะเออน่ารักน่ารักน่ารัก
อืม อ่ะ
อ่ะชื่นชมค่ะชื่นชมนะคะแล้วก็คอยดูผลงานนะคะของทั้งคู่ต่อไปค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ